ทำไมคนชั่ว ยังเสวยสุขอยู่ เขาเสวยสุขไปชั่วขณะหนึ่ง ที่เขาสุขอยู่ได้เพราะ เขาเคยทำกรรมดีเอาไว้มาก ในเมื่อหมดกรรมดีแล้ว เขาก็ต้องประสบกับปัญหาเรื่องความหายนะ ตอนที่หลวงพ่อไปพักอยู่ที่กุฏิหลวงตาเบน มีพวกเฒ่าแก่ไปกราบหลวงตาเบน 4-5 คน พอเขาไปแล้วหลวงตาเบนพูดว่า นี่เสี่ย มันฆ่าคนเป็นเบื่อเลย แต่ไม่มีใครฆ่ามันได้ จิตใต้สำนึกของหลวงพ่อมันก็ผุดขึ้นมาว่า คนอื่นฆ่ามันไม่ได้ เดี๋ยวลูกมันจะฆ่ามัน ภายหลังเสี่ยคนนี้ก็ถูกลูกฆ่าตายจริงๆ ปรากฏเป็นข่าวใหญ่ หน้าหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน